สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกๆคนชาว Dead by Daylight ชาวรักเดียวใจเดียวชาว Maser ทุกคนด้วยนะครับและวันนี้คิวของเราก็คือน้องหย่อยนั่นเองนะครับซึ่งน้องหย่อยของเรานะครับ perk ประจำตัวของเขาก็จะมี3 perk ด้วยกันก็คือบาร์บีคิวบวกพริกสดนะครับผมจริงๆมันไม่ใช่พริกสดนะครับบาร์บีคิวบวกพริกนะเฉยนะก็ perk นี้เนี่ยเวลาที่เราแขวน sur ตรงเสาต้นไหนปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มี sur อยู่ในระยะใกล้ๆเสาต้นนั้น40 เมตรเนี่ยเราจะเห็นออร่าเป็นเวลา4วินาทีนะครับมันทำให้เราเนี่ยรู้ตำแหน่งว่า sur อยู่ตรงไหนแล้วเราอ่านเกมได้ว่าเราควรจะทำยังไงต่อไปนะครับอันที่2ก็คือตีแล้วของตกนั่นเองนะครับผม perk นี้ก็ยังฮิตอยู่นะช่วงนี้แล้วก็ perk ที่ผมคิดว่าน่าจะเอามาเล่นในวันนี้ได้นั่นก็คือทุบให้ตายนะครับนี่ครับทุบให้ตายก็เป็นของเจ้า The Cannibal หรือว่าเจ้าหย่อยนั่นเองสำหรับ perk นี้ก็ดีมากๆนะครับถ้าเกิดเราใช้การโจมตีธรรมดาถ้าเกิดเราใช้ค้อนทุบ sur ร่วงตรงไหนนะครับผมคือ sur ทุกคนใน map อ่ะเขาจะมองไม่เห็นออร่าคนที่นอนอยู่นะครับแล้วคนที่โดนตีล้มก็จะติดสถานะเหมือนแบบไม่รู้ตัวแบบหูอื้ออะไรประมาณนี้ด้วยเนาะทำให้รู้ว่าแบบว่าเนี่ยติด perk นี้อยู่นะทำให้ sur ที่เป็นเพื่อนของคนที่ล้มเนี่ยต้องวิ่งมาใกล้ๆถึงจะเห็นออร่านั่นเองนะครับผมก็ผมคิดว่า3 perk เนี่ยดีทุก perk นะเอาจริงใช้ได้จริงทุก perk นะครับก็ผมมีไอเดียว่าถ้าเกิดผมได้ตีคนไหนล้มอ่ะผมจะปล่อยคนนั้นนอนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมเลื่อยใครล้มอ่ะผมจะเอาไปแขวนเลยก็วิธีการเล่นจะประมาณนี้นะครับตามกฎของเรานะครับผมก็คือค่า1เท่ากับแพ้ค่า2เสมอค่า3ชนะค่า4ชนะนั่นเองนะครับผมมาดูดีกว่าว่าไอ้หยอยสาย3 perk ของเราซีรีส์นี้เราจะสำเร็จหรือเปล่าโอเคจะเป็นยังไงไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับ let's go ลานเก็บของเก่าอย่างนั้นน่ะเหรอ โอเคด่านนี้ถือว่าเป็นใจให้เราสุดๆนะครับน้องๆโอเค let's go ลานเก็บของเก่า เจอผม และมันมีคนไงน้องๆ ไปไหนแล้วอ่ะ นี่ไงครับน้องเอด้าแหว่ง1 2 3หมายไปก่อน1แผ่นครับ ตีของตกก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งโดดเธอขอตีของตกก่อน สวยตามแผนโบราณ ไปไหนนะครับน้องเอด้าแหว่ง อีโก้พี่ไม่เคยมีนะบอกก่อนนะ ต้องเปย์นะครับผม นี่ไง ทุบให้ตายแล้วก็ปล่อยซึมเลย ตรงนี้ไม่มีคนครับ ถ้าเกิดผมได้ตีใครลงไปนอนปุ๊บนี่ผมปล่อยซึมเลยนะ ไม่แคร์2 3 1 2 3นี่ไงอีโก้หนาอีโก้มันหนาเกิน ไม้พับได้จังหวะแรกแต่ว่าไม่พับไงก็โดนไปก้อนนะครับน้องเอด้าหว่องคนที่2เอ้ยคนแรกดิพูดผิด มันคนที่2ยังไง โอเคครับมีคนเหมือนกำลังจะวิ่งมาโอเคช่วยเอด้าคนนี้ขึ้นมาเลยครับ เฮ้ย ไม่ได้เฝ้าแค่เราเห็นพอดีนะครับ ผมไม่ได้เฝ้าแบบว่าเราเห็นน่ะ และก็ตีดบของไปก่อนไง เคยแคร์ที่ไหนอะและเมื่อกี้ผมเห็นไงผมเห็นว่ามันมีคนวิ่งมาไง <laughs> เอาไม่ไปช่วยอะ ทำไมไม่ไปช่วยอะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยง้างง้างง้างไงผมสายง้างไงตีของตกยับยับครับผมไม่แคร์ครับตีของตกครับ เรามี perk ตีของตกเราก็ต้องใช้เกิดประโยชน์เนาะน้องๆวิ่งดักหน้าเลยครับเพราะว่าฝั่งนี้เหมือนจะไม่มีไม้แล้วมิคาซะคึง ไอ้มิคาซะ นี่มิคาซะมิคาซะยังไม่ของร่วงเลยครับ แล้วผมซ้ำ ตามสไตล์ไม่สนลูกใครไม่สนอยู่แล้วลูกใครลูกเต้าเหล่ากอแล้วอุ้มเลยไงซ้ำเลยไง ตอนนี้เขาเจ็บหมดทุกคนนะแทงหลังไม่มีครับผม เอ้ยติดอะไร เกมบางทีมันก็ชอบมี moment วิ่งติดโดยที่เราแบบ อะไร งงๆเหมือนกัน อยู่ตรงกลางอยู่ตรงนู้นคนหนึ่งสองคนอีกคนหนึ่งน่าจะอยู่ใกล้ๆนะครับคิดว่า เฮ้ยเครื่องนี้ปั่นได้เยอะ เอาน้องเอด้าแหว่ง น้องเอด้าแหว่งตรงนี้มีคนด้วยนะครับเพราะว่าบาร์บีคิวมันทำงานอยู่เนาะ อุ้ย ทำไมมันกระโดดไวไว เอา ขอทืบบูนก่อนนะครับ ถ้าคนไหนที่โดนเราตีหน้ามืดก็ปล่อยเลยเนาะปล่อยซึมเลย ปล่อยให้เขาแบบวิ่งหากันเองอะ่ะ ผมไปหาน้อง มิคาสะของเราก่อนนะฮะเฟสสุดท้ายแล้วน้องมิคาสะ ไปไหนแล้วมิคาสะ มิคาสะจัง น้องมิคาสะ เฮ้ยจะมาบล็อกให้เพื่อนเหรอ ก็ซึมไปก่อนซึมไปกับพื้นเลยจ้า เรามีทุบให้ตายอยู่เนาะฉะนั้นเนี่ยเราไปไล่ เอาให้ล้มเป็นเอาให้มันตายเป็นคนๆไปเลยนะซ้ำยับซ้ำหมดไม่สนลูกเต้าเหล่าใครบอกแล้ว ให้เขาวิ่งไปช่วยเพื่อนเขาเองนะฮะ เขาจะได้เสียเวลาวิ่งไปฮิวเพื่อนเฮ้ย เฮ้ยเซิร์ฟดึงขาเฉยเลยน้องๆทำไมเซิร์ฟมันดึงขาอย่างนี้เอ้าเฮ้ย เดี๋ยวไอ้นี่มาไง โอเค มิคาสะอยู่ตรงนี้สวัสดีครับน้องมิคาสะ มิคาสะลากอน เอาไปไหนแล้ววะโอเคอยู่นี่ อันแน่มีผมแม่นหันหน้าให้นิดนึง อันหน้าเขาจะมาช่วยหรอรักเพื่อนจัดจัด ไอ้นี่รักเพื่อนจัดจัดน้องเอด้าแหว่ง ผมออกซ้ายเลย ผมคิดว่าเขาน่าจะไปซ้ายแน่นอน และหา คนนั้นเขายังหาคนที่ล้มไม่เจอเลยอะน่ะ โอเค สวัสดี baby Moonwalk นิดนึงเอาเชิงอุ้ยมาเยอะมาก ผมบอกเลย และอุ้ยจะบอกว่ายัดเลยไง พังไม้แล้วแต่ตรงนี้ไม้แม่ง combo กันโหดไปอ่ะโอเคเขาฮิวกันครับ ตรงเนี้ยไม้มัน combo กัน เนี่ยดูดิมันวิ่งเข้าตรงนี้ทันอีกเห็นปะ นั่นแน่ ท่าเยอะแยะเต็มไปหมดตรงนี้เขาวิ่งเข้าไม้ทันอีกนะเนี่ยน้องๆ ไม่ทันไอ้นี่เชิงตึงแล้วไอ้นี่มาตึงแล้วมาตึงซะแล้วแต่ตอนนี้บัตรลัดเราขึ้นนะ น้องๆบัตรลัดเราขึ้นไง บัตรลัดกูมาแค่นั้นน้อง โอเคนอนซึมไปก่อน แล้วเราก็มาดูเครื่องนี้สิ ไม่เนียนเลยเธอจะเข้าตู้ต่อหน้าฉันแบบนี้ไม่ได้ฉันขอพูดนะจุดนี้ไปเลยนะจ๊ะ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงแบบตู้มันเงียบพอดีนะ โอเค เฮ้ยรอยเท้ารอยเท้า และผมเจอ เฮ้ย ดิ้นหลุดได้ยังไงวะหน้า แล้วกูอุ้มเลย ไอ้นี่น่าจะเห็นเพื่อนแล้วนะครับฉะนั้นผมอุ้มเลยนะฮะ มันดิ้นหลุดโดยที่มันแบบมันไม่มี perk ดิ้นด้วยนะ เฮ้ย ไอ้หมอนี่มันคนมีของเหรอ ไปไหนแล้ว ฉีกไปนู่น ผมรู้สึกว่าเซิร์ฟมันดึงขานะมันแบบมันดึงขาแบบจึ๊กๆอ่ะบางจังหวะแบบ ดึงแบบน่าเกลียด โอเค นี่ combo คอมจอยไงมีปิดหน้าต่างด้วยนะทำทรงเซียนด้วยนะ ทำทรงเซียนซะแล้ว วิ่งฉีกเอาเฮ้ยพอตายไปคนหนึ่งปุ๊บมาเชิงตึงกันยับยับเลย มาเล่นแบบทรงตึงแล้ว ทรงตึงเหรอทรงตึงเหรอสวยครับทั้งคนทั้งไม้ครับผมสวยครับ มาทรงตึงโดนหลอกไฟก็เป็นเหมือนกันทั้งนั้นน่ะไม่ว่าใคร นะฮะ มันตั้งใจเล่นซะงั้นครับน้องๆผมคิดว่า น่าจะอยู่แถวเครื่องนี้ อยู่ในเมสนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รอยเท้าครับ รีบไปช่วยรีบไปช่วย เขารู้เหรอว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนอะ ผมมี perk ทุบให้ตายนะเฮ้ย ทำอะไรเกรงใจ perk เขาด้วยเตง ทำอะไรเกรงใจ perk เขาด้วยเตง นี่ไงครับผมต้องเงยหน้าด้วยครับไม่งั้นตีไม่ไกล มีคนกำลังวิ่งมาช่วยจากลายนี้ไหม ไม่มีโอเควิ่งเข้าดักบ้านฟ้าเลยครับตัดกลางเอ้ยดึงขาอีกแล้วเซิร์ฟ ดึงหลังเขาเรียก step จกหลัง ไม่ต้องตีล้มให้มันยากครับดึงขึ้นหลังไปเลยง่ายๆได้เจฟาร์ม และผมก็แขวน เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเราเห็นออร่าแค่คนเดียวทั้งที่เขาเพิ่งช่วยกันแสดงว่าคนหนึ่งน่าจะมีบิดเบือนนะมีบิดเบือนความเป็นจริงเหรอ โอเค ผมหลอกว่าผมจะมาอะไร โอ้โหไปอยู่บนเนินทำทรงตึงซะแล้วนี่ไม่ลงมาด้วย ไม่ลงมาจากเนินด้วย โอเคเอ้ยมีคนไปช่วยแล้วนะตรงนั้น และผมก็กลับมาไงเพราะว่าตรงนี้เพื่อนมันใช้ไม้หมดแล้วครับเราต้องมาจุดนี้เราได้เปรียบนะครับจำคำผมไว้ เราต้องมาอยู่ในจุดที่เรา ได้เปรียบไงจ้าเบบี อุ้มเลยครับไม่สนลูกใคร แบบตอนอุ้มก็มีจังหวะกระตุกนิดๆนะเนี่ย ทำไมเซิร์ฟมันเป็นอย่างนี้วะเกม คือ perk ส่วนมากเราแบบตีของตกเนี่ยทุบให้ตายเนี่ยฉะนั้นน่ะเราก็ทุบให้มันตายก็ได้นะ โอเคเมื่อกี้ผมเห็นรอยเท้านะผมคิดว่าน่าอยู่บนเนินนี่แหละ น่าจะคนเดิมครับน่าจะใช้ step เดิมๆ ดักหน้าเลยดักหน้าปากซอยแบบ 100% ขึ้นเนินอีกเปล่าไม่ step เนินแล้วหรอเธอ แน่ fake เก่ง เป็นคนอุ้ยตายยากคมๆอุ้ย มันก็คมเกินบางเทือ มันก็คมเกินน่ะ1 2 3 1 2 3 1โอเคหมายแตกแยกเป็น3ส่วน อีกคนหนึ่งยังไม่ไปช่วยเพื่อนนะเนี่ย แน่และกูซัดจริงไอ้นี่นอนไปก่อนครับนอนซึมไปก่อน อย่างที่ผมบอกนะครับว่าผมมี perk ทุบให้ตายฉะนั้นเนี่ยถ้าคนไหนที่ผมแบบทุบล่วงได้ก็ทุบล่วงไปเลยนะไม่ต้องไปแคร์ ผมไม่ได้เก็บ quest เลยว่ะ ง้างมาแต่บางลำพูเลยละกัน เฮ้ยรอยเท้าโอเคเจอแล้วครับผม อีกามันลั่นเอวลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด ดักหน้า ดักหน้าอีกรอบหนึ่ง ปากว่าจะไปจริง เรียบร้อย คนนี้ก็ ไม่น่าจะลอสแล้วนะครับน้องๆจกหลัง จกหลังไม่ได้ผล หย่อยมันก็ตึงคือผมโชคดีด้วยนะที่ได้ด่านนี้คือด่านนี้มันเป็นด่านที่แบบ <laughs> โคตรเล็ก คือแบบมันเป็นด่านโง่ๆสี่เหลี่ยมโง่ๆน้องๆลองนึกภาพตามผมนะเป็นสี่เหลี่ยมโง่ๆแล้วมีบ้านเล็กอยู่ตรงกลาง แล้วด่านมันไม่ได้กว้างแล้วด่านมันแคบมากนะครับ นี่แหละ ความสตรองของเรานะครับ <laughs> คือเราได้ด่านนี้ด้วยคือมันไม่รู้จะฟินยังไงแล้วอ่ะน้องๆ โอ้โหแล้ว3 perk ผมแบบ โอ้โห ตึงๆอ่ะครับ ไม่ต้องแบบถ่ายหลาย take ปกติผมก็ถ่าย take เดียวอยู่แล้วใครเขาถ่ายหลาย take กัน ไม่มีไม่ใช่พี่ก๊อฟ นะครับแล้วผมแขวนเลย อุ้ยอีกคนหนึ่งคานไปนู่นแล้ว แต่ perk บาร์บีคิวเรามันก็ดีตรงนี้อ่ะเนาะมันเอาไว้หาคนได้1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เรียบร้อยกระทืบไม้เก็บแต้มชิวๆน้องๆดูนะ ปึ๊บมันจะมี item ของคนตก <laughs> ที่ผมตีไว้ตอนต้นเกม แล้วก็ไปเลยครับผมจะโดนด่าไหมว่าแบบเฮ้ยเลื่อยตัวนี้มันแบบ มันไม่ใช่เลื่อยของจริงอ่ะเลื่อยของจริงมันต้องใช้เลื่อยไฟฟ้าหรือเปล่าแต่แล้วไงอ่ะ killer ก็มีค้อนมันก็มีมีดมันก็มีค้อนของมัน ผมจะทำอะไรมันก็ story ของผมมันก็เรื่องของผม คุณอย่ามาแทรกแซง story ของผม เฮ้ยจารย์เจเทพเจ้าแห่งหลุมน้องๆไง คือจารย์เจคือเทพเจ้าแห่งหลุมน้องๆก็น่าจะรู้เรื่องนี้ดีนะครับผมไม่ได้จะแบบเอ่ยอ้างสรรพคุณว่าผมแบบเทพเจ้าแห่งหลุมตัวจริงอะไรเงี้ย แต่น้องก็ดูดิเฮ้ยได้ปลดล็อก achievement เลยน้องๆดูดิเห็นไหมมุมขวาบนอะ <laughs> ใช้แค่ perk ตัวเองแล้วเก็บ4เฮ้ย Tunnel God โอ้โห Tunnel God ฮัลโหล Tunnel God อะไรเกมโอ้ Tunnel Dog อูด่ากูพังโอ้ยด่าแล้วด่าแล้วด่าแล้วด่าพังด่าพังโอ้โห sorry ครับโอ้มันด่ากูแล้วน้องๆอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่า tunnel แปลว่าอะไรก็คือการซ้ำก็แล้วไงก็คนมันอยากจะซ้ำไหมอ๋อไอคนแรกไอคิมูระยูอิไอที่ใส่ skin มิคาสะมันยังอยู่ครับ มันยังอยู่ในเกมครับเพื่อพิมพ์คำนี้กับผมตอนจบเกมก็โอ้โหก็ใส่3 perk ไหมโอ้ยด่าถึงแม่แล้วแม่มึงตายโอ้โหเฮ้ยคนประเทศไหนวะต่างประเทศไม่น่าด่าคำนี้นะแม่มึงตายเนี่ย your mom is dead why you know คุณรู้ได้ยังไงอะ <laughs> เราปั่นกลับไงแม่มึงตายครับเราก็เลยบอกว่าเอ้ามึงรู้ได้ยังไงปกติพวกฝรั่งมันจะไม่พูดคำนี้นะครับแบบแม่มึงตายอะไรเงี้ยแบบส่วนมากเขาจะพูดว่าขอโทษนะครับปกติเขาจะพูดว่า motherfucker อะไรพวกเนี้ยแบบไอ้ตืดแม่อะไรเงี้ย ไอ้หมาตืดแม่มึงอะไรประมาณเนี้ยก็คือแบบเขาจะด่ากันประมาณนี้นะแบบ your mom is dead นี่คือบ่งบอกได้เลยนะครับว่ามาจากโซนบ้านไหนนะโซนบ้านเฮานี่แหละนะ มีคาจะเขาก็โดน3เขาก็หลอนไงน้องๆนี่ไงครับเอด้าคนนี้มีบิดเบือนความเป็นจริงจริงด้วยเห็นไหมเวลาที่ผมแขวนไปปุ๊บแล้วผมเห็นแค่คนเดียวนะครับผมก็มีคนหัวร้อน1อัตรานะครับไม่เป็นไรครับผมสนุกนะครับผมก็เป็นยังไงอ่ะโอ้ผมมีแค่3 perk ไงผมก็ใช้แค่3 perk เนี่ยมันออกไปหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยมันไม่หัวร้อนต่อมันออกไปหมดแล้วโดนซ้ำจนร้องไป1นะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาทุกคนไปเพียงนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อไปนะครับบ๊ายบายครับผม see you ครับ